สวัสดีค่ะ วิชาบัญชีชั้นสูงสองในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นเนื้อหา เนื้อหาช่วงสุดท้ายที่เราจะได้เรียนในภาคเรียนนี้แล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว เราพูดถึงในบทที่ห้า บทที่ห้านะคะ เป็นรายการระหว่างบริษัทในกลุ่ม ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการซื้อขายสินค้าระหว่างกัน และถ้าซื้อขายสินค้าระหว่างกัน ในกรณีที่ไม่ได้ใช้ราคาทุน นะคะอาจจะสูงกว่าทุนหรือต่ำกว่าทุน ก็จะมีกำไรในสินค้าคงเหลือ หรือขาดทุนในสินค้าคงเหลือ ขอย้ำนะคะ ขอย้ำโดยปกติแล้วเรื่องของสินค้าเรื่องของสินค้า คือโดยปกติถ้าเขามีการขายสินค้านะคะ ขึ้นชื่อว่าสินค้า เขามีการซื้อขาย ในกรณีที่สูงกว่าทุนหรือต่ำกว่าทุน บอกไว้เลยว่า คือ รายได้นะคะ คือว่ามีกำไรรายได้มันเกิดขึ้นแล้ว นะคะ เกิดขึ้นกับทางด้านผู้ขายแล้วเรียบร้อยหมด ปัญหาก็คือผู้ซื้อ ผู้ซื้อซื้อไปแล้ว นะคะ สินค้ายังคงเหลืออยู่ สินค้ายังคงเหลืออยู่ สินค้ายังคงเหลืออยู่นะคะ ซึ่งมันอาจจะบวกด้วยกำไร หรือว่ามีขาดทุนนะคะ อยู่ในนี้ แต่ รายได้กำไรมันเกิดขึ้นแล้วทางด้านผู้ขาย และนี่คือเหตุผลที่เรามีการตัด กำไรในสินค้าคงเหลือวันต้นปี และขาดทุน เอ่อคือกำไรในสินค้าวันต้นปี หรือขาดทุนในสินค้าวันติดวันต้นปี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว ถ้าหากว่าเป็นซื้อขายปีแรกก็จะมีเฉพาะวันสิ้นปี นะคะ ก็คือกำไรในสินค้าวันสิ้นปีนะคะ ถ้าขายสูงกว่า แล้วก็ ถ้าหากว่าพอเริ่มเป็นปีที่สองก็จะมีกำไรในสินค้าวันต้นปี แล้วก็กำไรในสินค้าวันสิ้นปี อันนี้คือเหตุผล คราวนี้ ใน ในการในการที่เราจะ ปรับปรุงและตัดบัญชี มันจะคล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็น บริษัทใหญ่หรือบริษัทย่อยขาย มันจะแทบจะเหมือนกันเลย มันจะต่างกันอยู่อันเดียว ก็คือต่างกันตอนตัดกำไรในสินค้าวันต้นปี นะคะ เฉพาะตัดกำไรในสินค้าวันต้นปี พอเราตอนที่เราตัดกำไรในสินค้าวันต้นปีนั้น ให้เรานึกอย่างนี้นะคะ ให้เรานึกอย่างนี้ สินค้าวันต้นปี สินค้าวันต้นปี สินค้าวันต้นปีนี้ นะคะ มันคือ สินค้า วัน สิ้นปีของปีก่อน ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่านั่นหมายความว่า ผลตรงนี้นะคะผลจากตัวนี้มันต้อง <coughs> ได้มันต้องเข้าไปสู่อะไรแล้วคะมันปิดบัญชีไปแล้วมันต้องเข้าไปสู่ตัวกำไรสะสมแล้ว เพราะฉะนั้นกำไรในสินค้าวันต้นปี เวลาที่เราทำการตัดกำไร นะคะเราจึง ถ้าเป็นกำไรนะคะเราจึงต้องลดกำไรสะสม หนึ่งมค แล้วก็เครดิตต้นทุนขาย ที่ครูบอกหนูว่ามันต่างกันอย่างเดียวคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ว่าใครเป็นผู้ขาย นะคะหนูดูดีๆใครเป็นผู้ขายผู้ขายนะคะหนูก็เดบิตกำไรสะสมหนึ่งมค ของบริษัทผู้ขายเท่านั้นเองนะคะที่มันจะต่างกัน ตรงเนี้ยที่มันจะต่างกันนะ คราวนี้ส่วน กำไรในสินค้าวันสิ้นปีนะคะ กำไรในสินค้าวันสิ้นปีปีนี้ ปีนี้อีกนะคะ หนูก็จะเครดิต สินค้าคงเหลือพูดง่ายๆก็คือเราก็ลดยอดสินค้าคงเหลือปลายปีลงนะคะถ้ามันมีกำไรอยู่มันบวกอยู่แล้วก็ลดมันลง แล้วบัญชีที่เดบิตก็คือต้นทุนขายการที่เราใช้บัญชีต้นทุนขายเลยก็เพราะว่าเรา บันทึกแบบ perpetual นะคะบันทึกแบบ perpetual นะ ไม่ว่าจะใครขาย ไม่ว่าจะบริษัทใหญ่ขายหรือย่อยขายการตัดบัญชีจะตัดแค่นี้ค่ะจะตัดแค่นี้เท่านั้น นะแต่คราวนี้มันต่างกันตรงไหนมันต่างกันตรงที่ว่าเวลาถ้าเป็นบริษัทใหญ่ขายถ้าเป็นบริษัทใหญ่ขายนะคะกำไรทั้งหมดหรือขาดทุนทั้งหมดมันก็จะอยู่ที่ของบริษัทใหญ่ นะคะบริษัทใหญ่ ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง เอ็น ซี ไอ ใช่ไหมคะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเป็นของบริษัทใหญ่ นะคะปัญหาก็คือมันจะเกิดขึ้นอย่างเดียว ผู้ขายอันนี้ถ้าเป็น บริษัทย่อยขาย ถ้าบริษัทย่อยแล้วบริษัทย่อยแบบประเภทที่บริษัทใหญ่ถือหุ้นบางส่วน บริษัทใหญ่ นะคะซื้อหุ้นบางส่วนคือไม่ได้ซื้อทั้งหมดอันนี้นะคะถามว่าทำไมเพราะอะไรมันก็จะต้องบวกด้วย เอ็น ซี ไอ ตัวตรงนี้ที่มันจะเข้ามา มันจะต้องเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวต้นทุนขายทั้งสองตัวตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ในงบกำไรขาดทุน นะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ขายคือบริษัทย่อย ถ้าผู้ขายบริษัทย่อยตรงนี้เวลาเราคำนวณ เอ็น ซี ไอ มันจะไปอยู่ที่ตรงที่ว่าเราจะต้องนำมาคำนวณตัว เอ็น ซี ไอ ตัวตรงนี้นะคะจะต้องมาคำนวณ เอ็น ซี ไอ เนี่ยค่ะตรงนี้แต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ขายไม่ต้องเพราะว่ากำไรทั้งหมดจะอยู่ที่บริษัทใหญ่อยู่แล้ว เอ็น ซี ไอ ไม่ได้เกี่ยวแค่นี้เอง คราวนี้ถ้ามันเป็นกำไรสะสมวันต้นงวด ถ้ามันเป็นกำไรสะสมวันต้นงวดของบริษัทย่อย มันก็จะต้องมีตามไปตามไปตอนไหนรู้ไหมคะ ตามไปตอนที่หนูปรับปรุง บัญชีเงินลงทุนนะคะ ปรับปรุงบัญชีเงินลงทุน นะคะ เเงินลงทุนในบริษัทย่อยจาก วิธี cost เป็น equity ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีผลกระทบรายการนี้ที่หนูจะต้องตัดบัญชี ให้หนูสังเกตนะคะถ้าบริษัทย่อยเป็นผู้ขายสินค้า ถ้าบริษัทย่อยเป็นผู้ขายสินค้า เพราะปัญหาของมันก็คือมันมีตัว เอ็น ซี ไอ ปัญหาต่อมาก็คือเวลาเราคำนวณส่วนแบ่งกำไร ใน เอ็น ซี ไอ ตรงนี้นะคะ ตัวตัวนี้ เครดิตแล้วก็ไปบวกเดบิตแล้วก็เอาไปหัก แล้วก็กำไรสะสมที่หนูเดบิตมันมีผลกระทบที่หนูตอนที่หนูปรับปรุงเงินลงทุนของบริษัทย่อย นะคะ ปรับปรุงบัญชีเงินลงทุนในบริษัทย่อยจากวิธี cost เป็น equity เวลาที่หนูทำแบบฝึกหัดเนี่ยนะคะอันนี้โดยเฉพาะโดยเฉพาะ ข้อที่ ถ้าถ้าต้องการความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็จะไม่ให้พลาดเลยนะคะ หนู ลองทำข้อหนึ่งกับข้อสอง หนูทำข้อหนึ่งกับข้อสองทำแล้วหนูสงสัยอะไรยังไงหนูสอบถามครูได้ นะคะตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการขายที่ดิน ส่วนในเรื่องของการขายที่ดิน ที่ดิน มันก็เป็นสินค้าที่ไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคา มันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคาขอโทษนะคะ เสร็จแล้ว มันจะต้องพิจารณาก็คือ หนึ่ง ปีที่มีปีนะคะปีปีที่มีการซื้อขาย นะคะปีที่มีการซื้อขายมีกำไรหรือขาดทุน นะคะ พอปีต่อมา ปีต่อมาเราก็จะต้องตัด ตัดกำไรหรือขาดทุนตรงนี้เหมือนกันแต่ จะต้องมีผลกระทบถึงบัญชีกำไรสะสมวันต้นปี แล้วมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจนกว่าบริษัทที่ซื้อที่ดินมาแล้วขายที่ดินออกไป การตัดบัญชีจึงจะเป็นการโอนเข้ากำไรจริงหรือขาดทุนจริง โอนเข้ากำไรจริงหรือขาดทุนจริงและเช่นเดียวกันนะคะอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่า บริษัทใหญ่ขายหรือบริษัทย่อยขาย บริษัทใหญ่ขายหรือบริษัทย่อยขาย ข้อนี้นะคะข้อนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นข้อห้าขีดห้า ถ้าหนูลองทำดูนะคะคำข้อห้าขีดห้าข้อห้าขีดห้าน่ะตอนแรกเขาให้บริษัทใหญ่เป็นผู้ขายแล้วเขาก็ตอบมาบอกว่าถ้าบริษัทย่อยเป็นผู้ขายจะเป็นอย่างไร ถ้าหนูเข้าใจตรงนี้มันไม่ได้เป็นกระดาษทำการเต็มรูปแบบแต่มันเป็นเฉพาะให้เราสามารถที่จะศึกษาทำความเข้าใจได้เพราะเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอย่างเดียวอันนี้แต่ข้อนี้ครูบังคับทำนะก็หวังว่านักศึกษาจะได้ทำให้ได้ในข้อนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำข้อเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอเราก็จะรู้สึกว่ามันติดเป็นหมดทุกอย่าง เอาล่ะ คราวนี้เข้ามาถึงหัวข้อ หัวข้อวันนี้นะคะจะเอ่อน่าจะอยู่ที่ประมาณสองหัวข้อแล้วก็จะขึ้นตัวอย่าง นะคะ กำไรขาดทุนจากการขาย เอ่อระหว่างกันนะคะ ในอาคารและอุปกรณ์หมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าก็มีการซื้อขายอาคารและอุปกรณ์ระหว่างกัน ก็คือมีการซื้อขายอาคารและอุปกรณ์ระหว่างกันแน่นอนการซื้อขายนั้นนะคะ มันก็จะเกิดกำไรหรือขาดทุนได้ มันก็จะเกิดกำไรหรือขาดทุนได้ เออเราไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าใครจะเป็นผู้ขายไม่ต้องกังวลใจ นะคะ ทำไมครูถึงบอกว่าไม่ต้องกังวลใจว่าใครเป็นผู้ขายครูยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ครูจะทำครูจะ ทำง่ายๆให้หนูดูแบบนี้ เวลาหนูดูภาพนะคะหนูจะต้องดูเป็นภาพกระดาษทำการออกแล้วหนูจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะ อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เอาเป็น เอาบริษัท A บริษัท B อย่างนี้เหมือนกันละกัน อันนี้เป็น เอ็น ซี ไอ นะคะ สมมุตินะคะเอาปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่งคือปีที่มีการขายนะคะ เป็นปีที่ขาย สมมุติว่า A ขายให้ B A ขายอุปกรณ์ให้ B นะคะครูสมมุตินะคะ บริษัท A ขาย อุปกรณ์ ให้ B นะคะ เอ่อโดย เอา เอาคิดกำไรก่อนกันละกันนะขายให้ B คือคิดกำไรคำว่าคิดกำไรคืออะไรคะขายสูงกว่าราคาตามบัญชี ขายสูงกว่าราคาตามบัญชีวิธีการเขาง่ายๆเขาก็จะบอกมาอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกอุปกรณ์ อุปกรณ์ราคา ตามบัญชี สมมติอุปกรณ์ราคาตามบัญชีเท่ากับ เอ่อเอาครูยกตัวอย่างเนาะอ้าว เท่ากับ สองหมื่นห้าพัน เอาสมมุติว่างี้ราคาตามบัญชีเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ขายให้ B ในราคาเท่ากับ สองหมื่น เอายกตัวอย่างอย่างนี้ อันนี้แสดงว่าเขาขายทำไมคะ ขาดทุน นะคะอันนี้คือทำไมคะเขาขายขาดทุนถูกไหมคะ อันนี้คือเขาขายขาดทุนใช่ไหมคะ ราคา สองหมื่นห้าพัน ขาย สองหมื่น แสดงว่าเขาขาดทุนในทางกลับกันในทางกลับกันถ้าสมมุติว่า มีราคา ตามบัญชีนะคะเท่ากับ สี่หมื่น นะคะแล้วก็ขายให้ B ในราคาเอ่อ สี่หมื่นหกพัน ยกตัวอย่างอย่างนี้ ก็แสดงว่า A เนี่ยขายเนี่ยทำให้มีกำไรตัวนี้ก็จะเป็นกำไรกำไรเท่ากับ หกหมื่น นะคราวนี้ในบางครั้งในบางครั้งเนื่องจากว่าอุปกรณ์หรืออาคารเนี่ยมันจะมีการคิดค่าเสื่อมราคา มีการคิดค่าเสื่อมราคาเราจะต้อง นึกถึงอย่างนี้นะคะ คือราคาเหล่านี้เนี่ย ครูบอกไว้ก่อนว่า ครูก็เคยพูดมาตั้งแต่สมัยตอนสอนบัญชีการเงินแล้วนะคะสมมุติอุปกรณ์บอกว่ามี ราคาทุน อุปกรณ์ราคาทุนคำว่าราคาทุนคืออะไร ราคาทุนก็คือราคาที่เขาซื้อมา สมมุติมีราคาทุนเท่ากับ หกหมื่น บาทอย่างนี้นะคะแล้วก็มี ค่าเสื่อม ราคาสะสมสมมุติว่ามีค่าเสื่อมราคาสะสม สองหมื่นห้าพัน ถ้ามันมีค่าเสื่อมราคาสะสม สองหมื่นห้าพัน มันก็จะเหลือเท่ากับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน นี่นะคะ สามหมื่นห้าพัน นี่นะคะคือบุ๊กคือราคาตามบัญชี แล้วราคาตามบัญชีเนี่ยขายได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่นะคะถ้าขายสูงกว่า ถ้าสูงกว่า สามหมื่นห้าพัน แสดงว่ามีกำไรถ้าขายต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน ก็คือขาดทุนเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือโจทย์ส่งมาให้หนูได้ทุกรูปแบบ ส่งมาให้ทุกรูปแบบขั้นต่อมาก็คือขั้นต่อมาก็คือไอ้ที่เขาขายไปตรงนี้ขายแล้วเขามีอายุการใช้งานตรงนี้นะอีกเท่าไหร่ ขายเนี่ยขายให้ นะคะขายให้ไปน่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้มีอายุการใช้งานอีกเท่าไหร่ สมมุตินะคะถ้าอันนี้เขาบอกว่ามีอายุการใช้งานอีกห้าปี ถ้าใช้งานอีกห้าปี นะคะอันนี้มีใช้งานอีกหกปีอันนี้เป็นขาดทุนเนาะอ่ะหนูดูนะคะ ผู้ที่ ผู้ที่ซื้อมาผู้ขายขายให้ B เท่านี้แสดงว่า B B ต้องเดบิตอุปกรณ์ เดบิตอุปกรณ์เท่ากับ สองหมื่น แต่ราคาจริงๆมันคือ สองหมื่นห้าพัน นะคะ B เดบิตอุปกรณ์ สองหมื่น เวลาเราจะตัดบัญชีเราก็จะต้องตัดเพิ่มบัญชีอุปกรณ์ถ้าขาดทุนเราก็จะต้องเพิ่มอุปกรณ์เราคิดถึงตามหลักความจริงเป็นจริง ถ้า B ซื้อมา สองหมื่น เวลา B คิดค่าเสื่อมราคา B ก็ต้องคิดจากยอด สองหมื่น ถูกไหมคะ แต่ราคาตามบัญชีของมันคือ สองหมื่นห้าพัน แสดงว่า B ก็คิดค่าเสื่อมราคาต่ำไป เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราปรับปรุงกำไรแล้วต่อมาก็คือเราก็จะต้องปรับเรื่องของค่าเสื่อมราคา นะคะปรับปรับเรื่องของค่าเสื่อมราคาทุกครั้งจะต้องทำแบบนี้นะคะเราจะทำอย่างนี้ตลอดเวลาค่าเสื่อมราคาจะปรับเพิ่มหรือปรับลดมันก็จะขึ้นต้องขึ้นอยู่กับว่าตอนขายมีกำไรหรือขาดทุนเช่นถ้าขายขาดทุนถ้าขายขาดทุนนะคะ ถ้าขายขาดทุนเอ่อ B นะคะ B เขาจะเดบิตอุปกรณ์ สองหมื่นห้าพัน มันก็ต่ำไป สองหมื่น เวลาตัดบัญชีเขาก็จะเพิ่มขึ้นมา ห้าพัน ถ้าหากว่าเขาลงแค่ สองหมื่น แสดงว่าเขาคิดราคาจาก สองหมื่น เพราะนั้นค่าเสื่อมราคาเขาต่ำไปดังนั้นเขาต้องปรับเพิ่มค่าเสื่อมราคา แต่ถ้าหากว่า B ซื้อในราคา สี่หมื่นหกพัน ถ้า B ซื้อในราคา สี่หมื่นหกพัน B ก็จะเดบิตอุปกรณ์นะคะเท่ากับ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นหกพัน นี่เป็นราคาสูงสูงไป นะคะสูงไปเพราะว่าถูกคิดกำไรเอาไว้แล้วราคาของมันที่แท้ของมันคือ สี่หมื่น เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดกำไรหรือขาดทุนเราก็ต้องทำไมคะลดมันนะคะลดลดกำไรลงเท่ากับ หกพัน นะลดกำไรเท่ากับ หกพัน เพื่ออะไรเพื่อให้มันแสดงเท่ากับยอด สี่หมื่น แบบนี้นะคะในขณะเดียวกันถ้าหากว่า B บันทึก สี่หมื่นหกพัน ก็แสดงว่าเขาต้องคิดราคาจาก สี่หมื่นหกพัน ซึ่งความจริงของมันคือราคา สี่หมื่น แสดงว่าคิดค่าเสื่อมราคาสูงไปดังนั้นก็ต้องปรับค่าเสื่อมราคาโดยการปรับลดค่าเสื่อมราคาแบบนี้นะคะ หลักการคืออย่างนี้ ถ้าหากว่าขายขาดทุนเขาจะต้องคิดค่าเสื่อมราคาจากยอดที่ขายจากยอดที่ซื้อมาต่ำผู้ที่คิดก็คือผู้ที่ซื้อมานะคะเขาต้องคิดจากยอดที่ซื้อมาเนี่ยเขาคิดต่ำไปพอต่ำไปเราต้องปรับค่าเสื่อมราคาเพิ่ม นะคะแต่ถ้าหากคิดจากยอดที่สูงไปเราต้องปรับโดยการลดค่าเสื่อมราคาลง อันนี้คือหลักการง่ายๆไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น อาคารหรืออุปกรณ์จะต้องใช้หลักการตรงนี้ก็คือหนึ่งณปีที่มีการซื้อขายณปีที่มีการซื้อขาย นะคะ คราวนี้ อ้าวปีที่หนึ่งถ้า A ขายให้ B โดยคิดกำไร โดยคิดกำไรนะคะก็จะปรากฏบัญชี กำไร จากการขายที่จากการขายอุปกรณ์นะคะก็จะมีบัญชีกำไรจากการขายอุปกรณ์เราสมมุติอันนี้คือเท่ากับ เอ่อ หกพัน บาทอ่ะยกตัวอย่างอย่างนี้ นะคะ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วในกรณีที่เราตัดบัญชีเราตัดยังไงเราก็จะบอกว่าเรา เอาหนึ่งก็คือตัด กำไร จาก จากการซื้อขาย เอ่อจากการซื้อขายอุปกรณ์ ทั้ง หกพัน บาท หกพัน บาทนะ อันนี้ทางที่ดีเราควรจะต้องบอกเอาไว้ด้วยว่าใครเป็นผู้ขายเราก็บอกว่าบริษัท A ขาย นะคะบริษัท A ขายวิธีการตัดนะคะ A ขายให้ B นะคะ A ขายให้ B ทำไมครูตรงนี้ครูไม่ใส่ยอดให้ B B อาจจะมีอย่างอื่นๆอยู่อีกนะคะเวลาเราตัด นะเวลาเราตัดตรงนี้นะคะ ในเมื่อมันมีกำไรใช่ไหมคะเราก็จะ ลดยอดลง แสดงว่าบัญชีอุปกรณ์มันสูงไปสูงไปเท่ากับ หกพัน ในขณะเดียวกันเราก็เดบิตบัญชีกำไร จากการ ขายอุปกรณ์ นะคะ หกพัน อย่างนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ตัดโดยนี่เดบิต แบบนี้ นะคะอันนี้ก็เครดิต นะคะก็เครดิตลง อ้าวครูเพิ่มตรงนี้นะบัญชี ค่าเสื่อมราคาสะสม อันนี้คือ เพราะฉะนั้นหนูสังเกตตรงนี้ นะ คิดกำไรบัญชีกำไรสูงไอ้บัญชีอุปกรณ์สูงไปแล้วก็เครดิตอุปกรณ์ลง เสร็จแล้วก็ตามด้วยทำไมคะ เราก็บอกว่าปรับปรุง ปรับปรุงเป็นยังไงคะก็ปรับปรุงลด ค่าเสื่อมราคา ปัญหาอย่างเดียวหนูวิเคราะห์ตรงนี้ให้ได้ก่อน เราตัดกำไร เราตัดกำไรปุ๊บเราลดอุปกรณ์พอเราลดอุปกรณ์ปุ๊บตรงนี้พอลดอุปกรณ์เราก็ลดค่าเสื่อมราคา ครูสมมุติว่าอันนี้สมมุติปีแรกครูให้เขามีการซื้อขายครูสมมุติให้ต่อก็ได้ สมมุติว่าเขาซื้อขายกันเขาซื้อขายกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เพราะฉะนั้น แล้วเขาบอกว่ามีอายุการใช้งานนะคะสมมุติครูอายุอันนี้มีการใช้งานคืออายุการใช้งานหกปี นะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ ปีปัจจุบัน ปีปัจจุบันนะคะมันจึงเพียงแค่หกเดือนเพราะฉะนั้นเราต้องดูวันที่ดีๆปีปัจจุบันแค่หกเดือน นะคะหกเดือนเราก็ทำไมคะเราก็ลดค่าเสื่อมราคา ก็เครดิต นะคะเครดิต ค่าใช้จ่าย ในการ บริหารนะคะ หกพัน หารหก นะคะก็เท่ากับ ปีละ หนึ่งพัน นะคะ หกพัน หารหกก็ปีละ หนึ่งพัน นะ เพราะนั้นอันนี้มันแค่ครึ่งปีหกเดือนก็คือแค่ห้าร้อย เนาะเราก็ เดบิต ค่าเสื่อมราคาสะสมห้าร้อย รายการนี้นะคะ หนูก็มาลดอย่างนี้ลง นะคะ ห้าร้อยอย่างนี้ แล้วหนูก็มาเครดิต ตรงนี้ เท่ากับ ห้าร้อย เอานะหนูดูนะอันนี้คือปีที่หนึ่ง คราวนี้ครูจะเปลี่ยนสี นะสมมุติว่าปีที่สอง นะสมมุติปีที่สอง พอปีที่สองปั๊บนะคะ ถ้าครูเปลี่ยนตัวนี้นะคะ ถ้าครูเปลี่ยนตัวนี้เป็นปีที่สอง นะคะ ถ้าครูเปลี่ยนตัวนี้เป็นปีที่สองครูจะบอกเลย กำไรจากการขายอุปกรณ์จะไม่ปรากฏละ จะไม่มีบัญชีกำไรจากการขายอุปกรณ์ อุปกรณ์ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์ยังคงอยู่นะคะยังคงอยู่ แต่ว่าอันนั้นมีละ ไม่มี นะคะมันไม่มีแต่มันมีอะไรที่มันจะมีผลต่อมามันก็คือมีบัญชี กำไร สะสมหนึ่งมค x สองถ้าปีนี้ปีที่สอง x สองนะคะมันก็จะมีของ เอ่อ บริษัท A แล้วก็ของบริษัท B อย่างนี้อ่าครูยกตัวอย่างอย่างนี้ นะคะ อ่าลักษณะมันก็จะเป็นแค่นี้ อ่าค่าใช้จ่าย นะคะค่าใช้จ่ายมันก็จะมีอย่างเนี้ยปกติของมัน เอาล่ะตรงนี้ถ้าเราตัดกำไร นะ เราจะมาตัดกำไร ถ้าเป็นปีที่สองนะคะปีที่สอง เราเวลาเราตัดกำไรจากการซื้อขายอุปกรณ์ หกพัน นะ เราเดบิตกำไรจากการขายอุปกรณ์ไม่ได้เพราะมันเป็นปีที่สองละ แต่เรารู้แล้วว่าในเมื่อขายกำไร นะคะเราก็ต้องลดยอดอุปกรณ์ลง หกพัน บัญชีที่เดบิตก็คือ หนูต้องเดบิต กำไรสะสม หนึ่งมค x สองของบริษัทผู้ขาย ย้ำนะคะของบริษัทผู้ขาย เท่ากับ หกพัน เท่ากับผู้ขาย หกพัน เพราะฉะนั้น รายการตรงนี้ หนูก็ต้องมาเดบิต นี่กำไรสะสมหนึ่งมคของบริษัท A หกพัน เสร็จแล้วก็เครดิต เครดิตอุปกรณ์ลงเท่ากับ หกพัน นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก ให้หนูสังเกตนะคะพอปีที่สอง เราปรับปรุงนะคะเราก็จะลดค่าความนิยมแต่คราวนี้มันจะไม่ใช่ลดแค่หกเดือนละ มันต้องลดเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งปีกับหกเดือนนะคะก็คือกลายเป็นปีครึ่งตรงนี้กลายเป็นปีครึ่ง ตรงนี้นะคะระยะเวลานะคะระยะเวลาย้ำนะคะ ระยะเวลาตรง ว่า ตั้งแต่ ซื้อ ถึง วัน ทำงบการเงินรวม ตั้งแต่วันที่ซื้อถึงวันที่วันทำงบการเงินรวมเพราะฉะนั้นจึงเท่ากับปีปัจจุบันหนึ่งปี แล้วก็มีปีก่อน ปีก่อนหกเดือนอย่างนี้นะคะ หนูต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นตัว ทบทวนให้กับหนูได้ตลอด นะ อันนี้เป็นการลดค่าเสื่อมราคา นะลดค่าเสื่อมราคา ถ้าหนูบอกว่าหนูมั่นใจลดค่าเสื่อมราคาหนูก็เครดิต ค่าใช้จ่ายบริหาร นะ ค่าเสื่อมราคานี้มันจะลดที่ปีปัจจุบัน ปีปัจจุบันหนึ่งปีก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แล้วคราวนี้ของปีก่อนล่ะปีก่อนครึ่งปีปีก่อนครึ่งปีเนี่ยหนูก็จะต้องเครดิตกำไรสะสมหนึ่งมค เอ็กซ์ สอง บริษัท A เท่ากับห้าร้อย คือบริษัทผู้ขาย นะ เพราะว่ากำไรจะอยู่ทางด้านผู้ขายนะคะแล้วก็เดบิตค่าเสื่อม ราคา สะสม เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เดบิต นะคะ พันห้า อ่ะ แล้วก็ หนูก็มา เครดิตอันนี้นะคะ หนึ่งพัน เสร็จแล้วก็ทำอีกคะ มา เครดิตตัวนี้อีกห้าร้อย ย้ำนะคะ ว่าขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ขาย ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ขาย มันจะเป็นอย่างนี้ ตลอดไปจนกว่าทำไมคะจนกว่าอุปกรณ์นี้จะหมดอายุการใช้งานพอหมดอายุการใช้งานมันก็ไม่มีการคิดละค่าเสื่อมราคาหรือว่าก็จะ จนกว่าจะมีการขายออกไป นะคะจนกว่าจะมีการขายออกไปอ้าว